สวัสดีครับวันนี้พี่บอลจะมาโชว์มายากลครับ ดูหินกุญแจนี้ไหมครับ นี่เราใส่ลงไปช่องหนึ่ง ปิดปิดครับ ปิดตรงนี้
อ่า
เอาปิดสิ
หันไปทางอื่น อ่า
อย่าดู
อ่ะดูนี่ครับ น้ำเกลือขวดที่สามนะครับอ้าว
อย่า
เร็วเร็วเร็ว ขวดที่สามแล้ว one
อย่า
two
อย่า
อ่าเร็วเร็ว three
อย่า
เริ่มครับ โอ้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 น้ำเกลือดูน้ำเกลือด้วย เนี่ย
มาอยู่ที่สอง
โอ้อยู่ที่สองครับครับ ที่นี่ไม่มีนะครับ อืม โอเค อืม ฝากกดติดตามเลยครับ
ช่อง BABY ไปด้วยครับดูพี่ ผมตัว ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย